Comes to you.
อ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ครับก็อยู่กับช่องเจียเกม แฮปปี้แคสเจียเกมนะคะก็
ก็ฟรีฟาร์มเกมมิ่งด้วยนะ วันนี้อยู่กับดวงแก้วชะตาเนาะดูคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยนะ วันนี้ เอาตัวละครทั้งหมดออกมา แล้วเพื่อวันนี้ EP 2เนาะ EP 2ก็แบบว่า วันนี้ก็แบบนางร้ายเริ่มมา แล้วตัวที่แบบว่าด่านางเอกก็เริ่มดีขึ้นด้วยนะ โอเคนะทุกคน พี่ฟิล์มบอกทุกคนหน่อยดีว่าวันนี้ เราทำข้อมูลอะไรบ้าง
วันนี้นะครับเราก็จะทำเสน่ห์เอดวงแก้วชะตา EP ที่2นะครับซึ่งวันนี้ก็จะเป็น EP ที่2ตอนที่2แล้วเนาะเราก็จะมาดูว่า ลูกแก้วกับ ไอเนี่ย
ตอนหนึ่งดิ
ปีแสงนะลูกแก้วกับปีแสงเนี่ย นางจะทะเลาะกันต่อไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหลังจากที่มีหุ่นตอนนั้นนางขับรถชนกันแล้วนางก็ทะเลาะกันนะมาดูกันว่า EP นี้เนี่ยพวกนางจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย
แกเดี๋ยว EP 2ตอน1จำไว้ด้วยนะ ตอน1โอเค
โอเคเราไปกันเลย let's go
มาตรงนี้20
นี่ ลูกแก้ว
ว่า
คือรอคนรถของเธออ่ะเขาบอกว่ารถเธอซ่อมไม่ได้อ่ะ
เด็ก
ใช่รถที่เธอไปขับรถอีผู้ชายคนนั้น มันขับไม่ผ่านอ่ะ
ไม่
ซ่อมไม่ได้เพราะว่ารถมันบุบอ่ะหน้ารถของเธอมันบุบอ่ะแล้วไอ้คนนั้นที่มันขับชนเธออ่ะมันชนไม่ป้ากอะแล้วเครื่องข้างในมันก็พังไปหมดแล้วอ่ะมันช็อตเลยอ่ะแก
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้นา
ผ่านแล้ว
ไอ้ตาคนนั้นมันไอ้ตาคนนั้นมันขับยังไง วิ่งไปไหนเนี่ย
ถึงบ้านแล้ว
จะชดใช้ยังไงเนี่ยรถก็พัง
รถใครอ่ะ
เอ๊ะรถคุณนะ แกมาดูนี่
อ้าววันนี้
อ่ะ
รถมันใคร
แน่แกไม่ต้องมาพูดมากเลยนะแกดูสิรถฉันบุบขนาดนั้นก็แกจะชดใช้ยังไง
เฮ้ยฉันขี้เกียจชดใช้อ่ะไปหาวิธีชดใช้กันเองนะ
ลา
ไป อะไรอีก
หนึ่งเอาเงินมา100,000ถ้าวันนี้ไม่ได้ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้น
ไม่ไปก็ไม่ไป
ฉันจะตามนายไปแบบนั้นแหละ
จริงๆเลยรู้ไหมฉันเป็นเจ้าของบริษัทโยนเงินให้แกแป๊บเดียวแกก็ออกแล้วใช่ไหม ได้แป๊บนึง
แกสิ ยังไงล่ะ
นี่เอาเงินไปเลยเนี่ยฉันโยนเงินให้แก
มาให้ฉันเลย
หน้าเงินเอาไป
โอ้แกกล้าด่าหรออีบ้า
แกงั้นเดี๋ยวเราไปคุยกับช่างซ่อมรถก่อนละกันว่าเอ้ยไม่ใช่ดิเดี๋ยวฉันโทรหาคนซ่อมรถก่อนว่าเป็นยังไง ฮัลโหลคุณซ่อมรถถ้าสมมติจะซ่อมเป็นไงคะ ต้องซ่อมทั้งแผงเลยใช่ไหมคะทั้งหมดเท่าไหร่คะ100,000เลยใช่ไหมคะโอเคเขาบอกให้ซ่อม100,000อ่ะตังพอหรือเปล่า
นี่ได้เงินมาจากไอ้นายคนนั้นแหละ เพราะว่ามันเป็นใคร
โอเค ขับรถ แล้วเดี๋ยวขับรถแล้วเดี๋ยวเอารถฉันไปจะได้รีบไป
เก็บเอารถมาไปปะ เดี๋ยวเอง
โอเค
มา
มารีบไปกันเลยแก
หนึ่งนะ ไว้ก่อน
จริงเลยทำไมวีรกรรมต้องมาเกิดกับแกด้วยเนี่ย
6 โมงเย็น
ทางขวาขวาแก
ทางขวา
ไม่ใช่ขวาอีกทางนึงอ่ะอีกทางขวาทางนี้ ไม่ใช่ฝั่งนี้เออฝั่งนี้แหละเออเลี้ยวเลย เออนั่นแหละนี่แหละเลี้ยวเลยมันจะมีร้านซ่อมรถอยู่ตรงนั้นเห็นไหมสีฟ้าน้ำเงินน้ำเงิน แกเสกรถมาแต่ว่าเขาเอามาส่งแล้ว แกเสกรถ เสกรถมาให้
ฉันเอาเงินมาชดใช้ฉันเอาเงินมาค่าซ่อมรถค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับผมกำลังหาของอยู่วางไว้ได้เลยครับแต่มันก็วางไว้แล้ว ขอบคุณครับโอกาสหน้าใช้บริการใหม่นะครับป้าแก
แล้วทำไงอ่ะรถฉัน
เสก เสกอะเสกรถอะ
ฮะ
เสก
อืมมาแล้ว
ป้าแกเฮ้ยฉันได้ยินเสียงฮัลโหลครับคุณปีแสง ใช่ครับได้เงินแล้วครับเดี๋ยวผมจะเอาเงินไปให้คุณนะครับ ครับสวัสดีครับ เฮ้ยแก ร้านเนี่ยเป็นร้านของปีแสงนะเนี่ย
จริงดิวะ
ก็แปลว่าเขาฝากเงินให้แกเขายอมให้เงินแก ถ้าสมมติแกจ่ายเงินให้เขาแล้วเขาก็ได้เงินคืนเหมือนเดิมมาสิ
จริงด้วย ไปงั้นเราขับรถไปกันเลย
ไปเอา ไปที่นั่นกันเฮ้ยเดี๋ยวฉันเก็บรถแกไปฉันไปเอารถฉันก่อนขับรถไปบ้านมาเลย
คนละ คนละรถ
แกขับรถไปบ้านเลยต้องไปเคลียร์อะไรละ เฮ้ย แย่จริงเลย ใช่บ้านหลังนี้หรือเปล่าเนี่ยบ้านของคุณ คุณลูกแก้วเนี่ย ทำไมไม่คุ้นเลยอ่ะไม่เคยมากรุงเทพด้วยอ่ะเพิ่งมาที่นี่เอง แกมันเนี่ย เอ้าแล้วนี่ใครอะหนู มาหาคุณลูกแก้วมาหาพี่ลูกแก้วค่ะมาตามหาพี่ลูกแก้วเพราะหนูเพิ่งกลับมาจากเมืองนอกค่ะ
นี่ นี่พี่เองเชื่อ
อ้าว หนูชื่อซูซี่ค่ะที่คุณแม่ของพี่บอกให้หนูมาอยู่บ้านพี่อะค่ะ
อ๋ออันนี้บ้านของ อันนี้บ้านของ อันนี้บ้านของผัวพี่อะค่ะ เลือกเป็นเลขเลือกเป็นผัวแล้วกัน เขาชื่อ
โอ้ย มีอะไรอีก
น้องสาว ฉันมาหาจ้ะ
อ๋อ
ฉันจะได้เป็นผัว
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ แล้ว เป็นไปนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมฉันไม่รู้อย่าบ่นนะเคยขอกันสมมติขอกันตอนสมัยเรียนไงแต่แค่แกล้งทำเป็นไม่รู้จักกัน แต่เซอร์ไพรส์ไง
อ๋อโอเค จริง
ตั้งแต่มหาเรียนเอ้ยมหาลัยแล้วตอนเรียนมหาลัยอ่ะ
ใช่เพราะว่าเราสองคนอ่ะเป็นแบบว่า สวีทกันตั้งนานแล้วค่ะ
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวไม่ควรละ งั้นเดี๋ยวฉันขอกลับได้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
งั้นพวกเราเข้าบ้านกันดีกว่า
โอเค เธอรีบตามมานี่ซูซี่ตามพี่มาแล้วกันนะ
โอเคค่ะ
ตาม มา เออ บ้านเขาอาจจะหรูไปหน่อยเนี่ย มีบันไดขึ้นด้วย
เอาอย่างนี้เดี๋ยว ดึกแล้วเดี๋ยวพวกเราอ่ะเข้านอนกันเลยดีกว่าเนาะ
เออซูซี่ตามมาอันนี้ เตียงของซูซี่ได้ไหม
เตียงไหนคะเตียงนี้เหรอคะได้ค่ะ
อย่างนี้นะคะ อันนี้เตียงของเขา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้รูมเมทคุณก่อนนี่ เตียงให้อ๋อ ตัวนี้มันหลุดเดี๋ยวขอเข้าใหม่เออนี่มันหลุด
โอเคโอเค
นี่ เออ นี่ ซูซี่บอกว่าจะไปซื้อของแบบประมาณนั้นก็เราเข้านอน
โอเค นี่เธอเดี๋ยวเขานอนก่อนนะ
ได้ได้ค่ะเข้านอน
ไปโอเค ฉันนอนฝั่งนี้นะ
โอเค เดี๋ยวซูซี่มาแล้วของซูซี่ก็ออก
โอเค คลิปเราจะยาวเท่าไหร่
ว่าเดี๋ยวตอนที่ซูซี่มันนี่น่ะซูซี่เอซูซี่มันจะมาปั๊ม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 ไอบอมอ่ะเอใช่ไอแสงอ่ะเดี๋ยวแกก็ตกแบบสูงขึ้นมาแล้วก็ตกหน้ามันเลย
เที่ยงคืนแล้ว
ฉันรู้สึกเสียใจมากเลยค่ะ เป็นผัวฉันเนี่ย สบายใจจัง
เอ๊ะ เสียงอะไรอะ
โอ๊ยเหยียบค่ะ แก
แก
แกก็ตึง
เอ๊ะ นี่ลูกแก้วทำอะไรอ่ะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วชีวิตฉันออกขนาดนี้ ฉันก็โดนเลยกัน
โอ้ นั่นนี่
ไม่เป็นไร เราอยากแก้โกรธมัน แย่งให้ใจเลย
แย่งกันเหรอ จะบอกไว้ก่อนนะว่าผัวพี่ฉันว่าผัวพี่ไม่ชอบคนอย่างเธอ
ทำไมหัวฉันไม่เจอถึงฉันแล้วมันทำไมมันหนักหัวเธอตรงไหน
เขาชอบฉันก่อน
ไม่ได้แก ขอจบแค่นี้ไปเจอกันแล้วกันนะ จบแล้วจบแล้วแกจบแล้ว
ทุกคนตอนนี้ เราก็แบบ ตอนนี้คือจบแล้วนะครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเรา แล้วก็ช่อง Happy อะไรนะ ช่องพี่ฟาร์มเกมมิ่งนะทุกคน
ใช่แล้ว ก็ถ้าใครเป็นน้องแก้วชะตาก็ไว้เจอกันพฤหัสเนาะ
ใช่แล้ว เดี๋ยวเจอกัน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะลงวันพุธนะ เราจะแบบรอบเปิดตัววันพุธ โอเคเนาะ วันนี้เราก็ต้องไปแล้วครับ บ๊ายบาย